โมงเช้า ยี่สิบเก้า นาทีครับดูภาพนี้ฮะภาพการ์ตูนภาพนี้ทายสิครับว่าใครเป็นคนวาดนี่คุณผู้ชมดูอีกหน้าหนึ่งฮะคุณเห็นแล้วคุณจะตกกระจายนี่โอ้โหลายเส้นต่างๆเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลยนี่แหละฮะคือเจ้าของนะฮะการ์ตูนเล่มนี้คุณ Nat นั่นเอง Nat วาดการ์ตูนตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ย
เอ่อตอนเด็กๆแล้วครับเมื่อก่อนฝันอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนครับ
ครับ
ก่อนที่อยากจะมาเป็นนักร้องแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ <laughs> เลยต้องมาเป็นนักร้องอ่า
อ่า ครับ แล้วทุกวันนี้ยังวาดอยู่ไหม
ไม่ค่อยได้วาดแล้วครับ อันนี้วาดตอนมต้นเลยครับเล่มนี้
เออ ครับ ครับ
นานมาก
ตุ้ยมีความสามารถแบบนี้ไหมครับ
ผมวาดไว้ตรงท้ายๆครับส่วนใหญ่จะเป็นรูปนูดนะฮะ
ไหนครับ
จะบ้าอะไรไงครับผม
อ่า
นูด
อันนี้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 ตัวละครที่ชื่อโกกากิ
ไม่ได้นะถนัดฮะ
เออไม่ใช่
นะฮะของคุณคือมิยาบิ ด้านหลังนะฮะอ่ะมาพูดถึงร้านนี้หน่อยดีกว่าฮะเมื่อไม่นานนี้เราได้ตระเวนนะครับแวะดูร้านขนมที่อร่อยมากหลายๆร้านมีอยู่ร้านหนึ่งนะฮะซึ่งเรียกว่าเป็นร้านที่สุดยอดมากนะครับนั่นก็คือร้าน After You นะมีคนไปแวะทานกันบ่อยๆหลายคนด้วยกันนะครับและแน่นอนเราก็ฉกตัวเจ้าของมาจนได้นะครับกว่าจะได้คิวเธอมาในคิวทองจริงๆนะฮะร้านนี้กวาดรายได้เนี่ยต่อปีเนี่ยหลายล้านด้วยกันมาคุยกับเธอดีกว่าครับว่าเธอนั้นมีเรียกได้ว่ามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ร้านนั้นประสบความสำเร็จมีขนมโด่งดังมากมายนะครับเช้านี้เราขอต้อนรับคุณเมย์กุลพัฒน์กนกวัฒนาวันเจ้าของร้าน After You ครับสวัสดีครับเมย์ครับสวัสดีครับเห็นชมหน้าเจ้าของร้านแล้วนะฮะน้องเมย์จะบอกว่าตอนที่เข้าวงการร้านอาหารใหม่ๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะไม่ได้เปิดร้านขนมนะครับเปิดร้านอะไรนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
อาหารทะเลค่ะซีฟู้ด
เป็นยังไงบ้างรวยเละเลย
เจ๊ง
เจ๊งเลยมันเจ๊งเพราะอะไรเอ่ย
<laughs> มันก็จากหลายสาเหตุนะคะทั้ง
เออ
location ทั้งเรายังไม่มีประสบการณ์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่
เออ ที่นี่ร้าน After You เองตอนแรกที่เปิดที่ทองหล่อนะตรงแจแอเวนิวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านที่ฮวงจุ้ยแย่มากโอ้ใช่ไหม
หลายคนทักบอกว่าทำไมต้องไปเปิดตรงนั้น เพราะว่า
เออ
ในโครงการ J Avenue เนี่ยคือร้านตรงที่เมย์อยู่เนี่ยคือมันเป็นคล้ายๆ
ครับ
dead end ของซอยอีกอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ
อ่า มันทางตัน
ทางตัน
เออปรากฏว่ามันเกี่ยวข้องไหม
เขาก็เลยบอก เอ่อหลังจากที่ทำร้านแรกเจ๊งไปเนี่ยดูทั้งฮวงจุ้ยดูทั้งวันเปิดโอ้โหเล่นของทุกอย่าง <laughs> ปรากฏว่ามันเจ๊งนะคะ
เออ เออ
พอมาเปิดร้านนี้เราก็ไม่เชื่ออะไรแล้วเราก็เลยทำตามที่เราอยากทำทุกอย่างคืออยากเปิดวันไหนแล้วก็เอาให้เราพร้อมก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จริงๆบางทีคนเราเราจะลืมไปคือเราจะในเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องดูวันดูฤกษ์มากจนเราลืมไปเลยว่าใจเราต้องการอะไร
ใช่
จริงๆเราต้องการตามคนอื่นแต่ว่าใจตัวเองเราเราไม่เคยถามเลยว่าเราต้องการอะไรกันแน่แล้วบางทีความสำเร็จมันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะใจมันไปแล้วไงนะฮะร้านนี้จะขอบอกว่ามีขนมอร่อยมากสองเมนูดังก็คือนี่เลยใช่ไหมนี่อะไรนะฮะ
อันนี้ช็อกโกแลตลาวานะคะ
ครับเคยกินไหม
อ่า
เคย
เคย
<laughs>
อ่าอันนี้เคยกินไหม
ก็ได้ครับ
อ่ามันมัน
วันนี้แหละครับ
เฮ้ยอร่อยจริงๆครับร้านนี้
นี่ผมชอบเดี๋ยวก่อนคุณดูนะคุณดูนะคุณดูนะตอนที่เราเจาะไฮไลท์ของมันก็คือตอนที่คุณเจาะใช่ไหมเมย์
วันนี้แหละฮะ
ใช่
ฮะเนี่ยพอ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 เขาเสิร์ฟปุ๊บพี่ทำอย่างนี้ก่อนเลยนี่ดูนี่ช็อกโกแลต
เอาเลย
มันน่ากินมากดูสิ
มันเป็นลาวาค่ะ <laughs> เหมือนที่กำลังปะทุอยู่ในญี่ปุ่นตอนนี้ค่ะ
เออ มันมันคือลาวานั่นเองนะอ่ะต่อมาครับ
ใช่ใช่ ส่วนอันนี้เป็นเอ่อ เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย <laughs> กินให้เป็นเกียรติ
เอาเลยอ่ะโอเค ต่อมาครับ
อันนี้เป็นชิบูย่า honey toast ค่ะ
ครับ นี่ก็ดังเหมือนกัน
ตัวตัวนี้เป็นตัวที่จริงๆ ขายดีที่สุด และเป็น signature ของร้าน
อืม
นะครับ
นะคะ
แต่วันนี้น้องเมย์ตุ้ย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 
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อน
เอา
ใจเย็นใจเย็นฮะ
อันนี้อันนี้
อันนี้ก็ต้องราดไซรัปอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วโทษทีซีรัปซีรัป
อ่าโอเค
ไม่ใช่ไซรัปอ่ะ
ค่ะ
มาถึงเมนูใหม่ล่าสุดเลยนะครับวันนี้ที่เมย์จะเปิดเผยให้เราได้รู้กันวันนี้คือเมนูอะไรครับ
จริงๆ เป็นชื่อ milk crepe ชาเขียวค่ะ
ครับ ที่ร้านยังไม่มีใช่ไหมเอ่ย
ยังยังไม่เคยทำเลยอะค่ะ
เออมันคือยังไงฮะ
จริง ๆ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเค้กที่ที่ญี่ปุ่นเขาดังมากตอนนี้นะคะคือเขาจะทำเป็น
ครับ ครับ
layer แบบแบบทำเครปแล้วก็บางๆซ้อนๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับหลายๆชั้น
แต่ว่าเรานี้เราทำเป็นแบบรสมัทฉะเป็นชาเขียวนะคะ
อ่า ครับ เอ่อเมนูนี้ยังไม่มีวางขาย
ยังไม่มีมั้ง
จะเริ่มเมื่อไหร่ครับ
จริง ๆ จะเริ่มปลายเดือนนะคะคือ
เออ พวกเราก็จะได้ชิมก่อน
ใช่แล้ว
อันนี้ต้องต้องโรยอะไรไหมยังไงไหมเอ่ย
ได้ชิมก่อนเนี่ยเป็นหนูทดลองนะ
อ่าดีมากชอบไม่ชอบบอกเขานะตุ้ย
ฟังดูดีนะฮะ
อ่า
นะ อ่ะโอเค
อ่ะคุณนัทก่อนแล้วกันคุณนัทก่อนแล้วกันอ่า
โอ้ ขอบคุณครับ
คุณนัทลองชิมซิว่าโอเคไหม
หนูทดลองสุดเลยนะ
ขอ
เขียว
อ่า
คำใหญ่หน่อยนะครับ
เขียวเขียวสะอื้นมาเลยฮะ
เดี๋ยวมีใต้โต๊ะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างนัท
อืม
<laughs>
โอ้ยชี
โอ้ยสิ
อ่าใช่
อ่าอ่า
after you after you
ไงพี่
อร่อยจริงครับ อร่อยจริง
อร่อยจริงคุณลองชิมดิเอาจริงๆ
โอ้ยทำยากมากเลย
ให้เตะเลยถ้าเกิดว่าไม่อร่อย
โอ้ย
อ่ะ
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
อืม
อ่ะ
อร่อยครับอร่อยครับ
นะคะ
ผมว่าคุณผู้ชมทางบ้านคงอยากจะชิมเดี๋ยวเรามาแจกดีกว่านะครับกับมัทฉะเขาเรียกมัทฉะ milk crepe ใช่ไหมฮะ
มัทฉะมิลเครป
นะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือพิมพ์ W เว้นวรรคตามด้วยคำว่า after you แล้วส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สิบท่านแรกที่ส่งมาจะได้รับไปเลยนะครับเนี่ยแหละมัทฉะ milk crepe นั่นเองนะฮะเช็ครายละเอียดผู้โชคดีได้ทางเว็บไซต์ของเรา woody dot com อ่ะเรื่องสุดท้ายที่ต้องถามคือเคล็ดลับเลยดีกว่ามีชาวบ้านพี่น้องหลายๆคนมาถามไหมว่าเออเฮ้ยเคล็ดลับในการแบบประสบความสำเร็จเนี่ยมันอะไรยังไงบ้างมีไหม
เอ่อส่วนใหญ่จะมาถามว่าบูชาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
<laughs> แบบ
บูชาอะไร
เล่นของอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณตอบว่า
ก็เกือบกำลังจะหาอยู่เหมือนกันเนี่ย เพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ
อ่า
ก็คือทำทำไปตาม
อ่า
step ของธุรกิจปกติอะจริงๆอะค่ะ
อ่า อ่ะ
อืม
สิ่งที่เธอพึ่งก็คือใจเธอเองนะครับกับสิ่งที่เธออยากทำวันนี้ต้องขอบคุณเมย์มากนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากจริงๆเลยนะเมย์ที่มาร่วมรายการกับเราช่วงหน้ากลับมากับการแจมนะกันครั้งแรกสดๆทางรายการทีวีในช่วงเช้าแบบนี้ของตุ้ยและ Nat นะในเพลงสุดพิเศษจะออกมาสุดมันขนาดไหนจะมันไหม
มันก็ได้ครับ
สนุกมากไหม
สนุกก็ได้ครับ
นะตุ้ยเต้นให้ดูเลยครับ
เออพักกันแป๊บนึงช่วงหน้ากลับมากลับมาดูก็แจมกันครับ